พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหมู่ปลาลูกคอก หมู่น้อยให้เนาะ โอ้ยเนาะ ถึง 100 บ่นอนี่เนาะ เจอน้ำใหม่แน่ เจอน้ำใหม่ ปลาลูกคอก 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 มาเบิ่งปลาลูกคอก จักเดือนนอนี่ ทันได้พอเดือนอยู่เด้เนาะ เนาะ ผมคิดว่าทันได้ถึงเดือนอยู่ครับผมเนี่ย แม่อยู่ไสน้อเนี่ย เฮ้อ แม่เจ้าอยู่ไส มาหมู่น้อยแท้ ยิบยุบยิบยุบยิบ หมู่เดียวพี่น้องเอ้ย หาแม่กันนะ แม่อยู่ทางใด เหลียวเห็นบ่พี่น้อง เหลียวเห็นบ่ หมู่เจ้าเหลียวเห็นบ่ เงียบยอมเงียบยอมเงียบ ประมาณบ่ถึง 100 โตดอกมั้ง เบิ่งทรงนี่เนาะ บ่ถึง 100 บ่ถึง 100 บ่ตื่นคน บ่ย้านคน อยู่สระน้ำฝนใหม่พี่น้องเอ้ย ปลาลูกคอก ปลาลูกคอก ไปแล้ว ไปแล้ว แม่เจ้าอยู่ไสล่ะเนี่ย